ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ดัชนีวิญญาณลึกลับเก้าสวรรค์ ย่า
จือหนิงซวง เจ้าไปร่วมมือกับเย่เฉินปิดล้อมสังหารกองทัพเจิ้งหยาง
นกดีไม่มีต้นไม้ให้อยู่ เจ้าไม่รู้เรื่องนี้หรือไง
หากเจ้าฟื้นคืนชีพกลับมาได้อีกครั้ง เจ้าก็กลับไปถามเฉิงคุณซะ ไปถามเขาว่าทำไมถึงได้ทรยศเจิ้งหยาง
งั้นก็เข้ามาเลยยอ
ตะข่ายฝาดินย่า
วิธีลึกลับไร้บาดแผล ย่า
อ้า
ไม่คิดเลยว่านางจะเข้าใจได้ในทันทีว่าข้าต้องการใช้วิชาแบบไหน นางใช้วิชาร่วมมือกับข้าได้อย่างสมบูรณ์แบบในการผนึกตันไห่ของเจ้าสำนักสาขาที่หนึ่ง
อ้า
การต่อสู้ขัดขืนของทางนั้นจบลงแล้ว เราไปดูกันเถอะ
อืม
ข้าจะปล่อยให้เจ้าจัดการละกันทท่านบุตรศักดิ์สิทธิ์ ทำไมถึงได้ร่วมมือกับเย่เฉินเพื่อปิดล้อมสังหารกองทัพเจิ้งหยางของเราล่ะ
เรื่องมันยาว ข้าจะเปลี่ยนสิ่งที่ข้าผ่านมาจนถึงวันนี้เป็นเครื่องหมายจิตวิญญาณ เพื่อให้เจ้าได้เห็นความจริงด้วยตัวพวกเจ้าเอง
เข้าใจแล้วข้าเข้าใจแล้ว ตอนนี้เจ้ามีสองทางเลือกทางแรกทำลายกระบ่มเพาะของเจ้าเอง และข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป ทางที่สอง วางอาวุธลง และยอมจำนนซะ หากเราวางอาวุธลงมันไม่เท่ากับว่าพวกเราต้องตายแล้วขึ้นหรอกเนอะ ผู้อาวุโสคิดว่าหากไม่ยอมวางอาวุธลงแล้วจะชีวิตยืนยาวขึ้นหรือไง หากยังจงรักภักดีต่อเจิ้งหยางต่อไปถ้างั้นข้าก็คงต้องใช้เวลาเพิ่มอีกสักหน่อยเพื่อจัดการกับสิ่งกีดขวาง แต่หากเปลี่ยนมาติดตามข้า ข้าขอรับประกันในนามของเซียนยาจะไม่ฆ่าเจ้าแน่นอนและให้เจ้าได้รักษาเกียรติของเจิ้งหยางต่อไป
ข้าขอรับรองคำพูดของเขา
ข้าขอยอมจำนน พร้อมจะติดตามนายท่านหมิงไปทุกเส้นทาง
วันนี้เก็บเกี่ยวได้ดีจริงๆรวมแล้วได้สำนักสาขาสี่แห่งแค่นี้ก็เพียงพอที่จะคุ้มกันตระกูลช้างกวนแล้ว
ตระกูลช้างกวนเจ้าใช้พวกเขาเป็นหน่วยวัดได้ด้วยเหรอ
โฮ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 ตอนนี้เราได้เปรียบเต็มที่แล้ว ทำไมไม่ตรงไปทำลายเจ้งหยางโดยตรงซะเลยล่ะ
แม้ว่าคนเหล่านี้จะยอมจำนนเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเต็มใจที่จะติดตามเย่เฉิน การยอมตอนนี้เป็นเพียงการเสแสร้ง หากทำสงครามกับเจิ้งหยางในคืนนี้ ไม่มีใครรับประกันได้ว่าพวกเขาจะเริ่มแทงข้างหลังเราตอนไหน
คำพูดของท่านถือได้ว่าถูกต้องที่สุด เพราะงั้นเรายังต้องใช้เวลาอีก สองสาม วันในการควบคุมสำนักสาขาทั้งสี่ให้ได้อย่างเด็ดขาด
แค่สามวันก็เพียงพอแล้ว หลังจากนั้นท่านพ่อก็จะออกมาได้แล้วล่ะ
สามวันก็เพียงพอสำหรับตระกูลหยาง ตระกูลมู่หยุน ตระกูลหนันกง แล้วก็เมืองกันเฉิงในการรวมทัพมายังถูใต้ และแล้วสงครามที่แท้จริงก็กำลังจะมาถึงสินะ
แต่ข้าขอบอกไว้ก่อนเลย หลังจากวันนี้เจิ้งหยางจะต้องระวังตัวมากขึ้น บางทีพวกเขาอาจกำลังวางแผนหลบหนีไปแล้วก็เป็นได้
จะหนีไปไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก เจิ้งหยางมีพื้นที่รัศมี แปดพันลี้ และคนของพวกเขาแทบทั้งหมดเป็นของเราแล้ว ค่ายกลเคลื่อนย้ายก็อยู่ในการควบคุมของเรา สำนักสาขาทั้งเก้าก็ไร้การป้องกัน ทำไมถึงคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆล่ะ
เจ้าวางแผนชิ้นนี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วนี่เอง
หากไม่มองการไกลไว้จะต้องมานั่งกังวลแผนระยะสั้น จึงต้องวางแผนล่วงหน้า
ถ้างั้นก็รออีกสามวัน กลับไปที่เฮิงเย่พักผ่อนเถอะ เราต้องเตรียมตัวการรบ
ชิงหยุนต้องรับศึกหนัก ช่วงนี้ก็ระวังไว้ด้วยล่ะ ไม่ต้องกังวล ข้าจัดการเอง ว่าแต่ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะปราบจือหนิงซวงได้อยู่หมัดเช่นนี้เลย ฮึ <coughs> ไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด ไม่ใช่เลย ข้าไปก่อนละ เฮียเฉิน ยังมีอะไรอีก ที่เจ้าพูดก่อนหน้านี้ ข้ากับเย่ฉูซุนจะได้พบกันในสักวันหนึ่ง เจ้าพูดจริงเหรอ รอจนกว่าเจิ้งหยางจะพ่ายแพ้ แล้วข้าจะให้คำตอบกับเจ้า ก็ได้ ข้าจะรอคำตอบของเจ้า
ไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนคลั่งรักเช่นนี้ ครั้งหนึ่งข้าเคยสนิทกับเย่หยูชุน แม้ว่านางจะธรรมดา แต่ก็มีความอดทนมาก ข้าจำได้ว่านางมีสายเลือดพิเศษ ขอให้คู่รักคู่นี้ได้ครองคู่กันในที่สุดด้วยเถอะ
หลังจากกลับไปแล้ว ข้ายังต้องรบกวนหวังพึ่งเจ้ามากกว่านี้ ข้าเกรงว่าจะมีคนอีกมากที่มีแรงจูงใจแอบแฝงอยู่ในหมู่คนพวกนั้น
มั่นใจได้เลย ใครก็ตามที่คิดก่อความวุ่นวาย ข้าจะเหวี่ยงดาบสังหารพวกมัน โดยไม่ลังเลเลย นางกลายเป็นเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
หืม ไม่ เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ข้าหมายความว่าเจ้าจะต้องหาคนเหล่านั้นให้เจอ ส่วนงานสกปรกที่เหลือ ข้าจะเป็นคนจัดการเอง
ข้าบอกไปแล้วนี่ เพื่อความสงบสุขแล้ว ข้าจะแบกรับความอับอายไปชั่วนิรันดร์ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังไม่เข้าใจความต้องการของข้านะ
อะ ทำไมต้องอารมณ์เสียด้วย ข้าก็แค่เป็นห่วง
พวกเจ้าสองคนกำลังพูดความลับอะไรกันอยู่เหรอ
เปล่าหรอก ไม่มีอะไร
บัดซบบัดซบไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆ
ไม่คิดเลยว่าชิงหยุน เหิงเย่ ตระกูลช้างกวน ตระกูลตงเฟิง ตระกูลซือถู ตระกูลเป่ยเฉิน ตระกูลซือเหมิน จะร่วมมือกัน ในเวลาเพียงแค่ปีเดียว เย่เฉินก็สามารถทำให้กองกำลังมากมาย กลายเป็นเชือกเส้นเดียวกันได้ มันทำได้อย่างไรกัน และนางผู้หญิงสารเลวจือหนิงซวงนั่น มันก็กลับมาทรยศพวกเราอีก ในตอนนี้ดูเหมือนว่าการหายตัวไปของสำนักสาขาทั้งสองในตงเย่โดยไร้เหตุผล มันจะต้องเกี่ยวข้องกับพวกมันแน่ๆ
ตอนนี้เจ้าสำนักสาขาทั้งเก้าของเจิ้งหยางถูกจัดการไปหมดแล้วตอนนี้เราโดดเดี่ยวอย่างแท้จริงแต่ทำยังไงกันต่อดีล่ะ บัดซบจริงๆคารวะราชาฝ่าหลุน
พวกเจ้าจะจับกลุ่มพูดเพ้อเจ้อกันเพื่อ ตอนนี้พวกมันรวมตัวกันแล้ว ถ้างั้นทำไมเราไม่ได้ถล่มไปทีละที่ซะเลยล่ะ
จับตัวข้าทำไมกัน เย่เฉิน จีหนิงซวง นี่คือสัญญาที่ให้กับพวกเราเหรอ เจ้าคิดว่าจะฆ่าเราปิดป่าพวกเรางั้นเหรอ อ้า
ใครก็ตามที่มีเจตนาแอบแฝงจะต้องจบชีวิต เจ้านี่สุดยอดจริงๆ ทำให้อดีตบุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งเจิ้งหยางมารับใช้เจ้าด้วยความซื่อสัตย์ได้
ข้าก็ยังอยากจะชื่นชมตัวเองเลย ยอดเขาสาวหยก
เติมเติมเติม คืนนี้ไม่เมาไม่เลิกล่ะ
ไปดูหน่อยแล้วกันว่านางกำลังทำอะไรอยู่ ฮึบ
ย่า
ใช้ร่างเต๋าสินะ ให้ตายสิ แบบนี้ไม่ฝึกหนักไปหน่อยเหรอ ไม่คิดว่าเจ้าฝึกเขาหนักไปหน่อยเหรอ
หากไม่ฝึกเขาให้หนัก เขาจะพัฒนาศักยภาพได้ในเวลาอันสั้นได้ยังไง การเป็นอาจารย์จะต้องเข้มงวดเข้าไว้สิ
เจ้าเป็นอาจารย์ของเขา เจ้าคิดจะสั่งสอนเขาเช่นไร แน่นอนว่ามันไม่ใช่ของเจ้า ข้าไม่ยุ่ง
เจ้าอยากจะพูดอะไรก็พูดมาเถอะ เจ้ามาหาข้าทำไมหรือ
ข้ามาหาเจ้า แค่อยากจะดื่มด้วยไม่ได้เหรอ แต่ก็ ข้าก็มีเรื่องจะขอเจ้าด้วย
เอาสิ พูดมาเลย
ข้าอยากจะขอเลือดวิญญาณลึกลับของเจ้า
ได้สิ งั้นก็เอาเลือดเซียนโบราณของเจ้ามาแลกกัน
ได้เลย ฮึบ
ฮึบ
หืม
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เราควรจะได้ตามไป นิกายเทียนฉวน
หืม นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
อาวุธจักรพรรดิเรียกหา
อาวุธจักรพรรดิที่ท่านเจ้านิกายกำลังจะบอกก็คือ
ดาบจักรพรรดิซวนหยวน
ฮึบ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ มันหนีเร็วจริงๆข้าไม่มีโอกาสได้ใช้วิชาผนึกมาเลยด้วยซ้ำ เจ้ามังกรขอถามอะไรหน่อยหลังจากได้หลอมรวมกับเลือดของจือหนิงซวง ทำไมจู่ๆมันก็หนีมาล่ะ
อืม ข้าคิดว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเรียกหามัน เจ้าหนู เจ้าตามมันไปอย่าให้ข้าสายตาล่ะณปลายทางของมันจะต้องมีสมบัติท้าทายสวรรค์แน่ๆ
สมบัติท้าทายสวรรค์มันคืออะไรกัน
ข้าก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ที่ข้ามั่นใจก็คือมันเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิซวนหยวนอย่างแน่นอน จักรพรรดิซวนหยวนคือลูกผสมระหว่างกายเซียนโบราณกับกายวิญญาณลึกลับ
ถ้าเป็นแบบนั้นข้าจะต้องได้สมบัติที่ท้าทายสวรรค์ชิ้นนี้ให้ได้ ฮ่า ที่นี่มันคือที่ไหนกัน ไม่รู้สิ มันเป็นเพียงภาพลวงตาคิดว่าจะรอดพ้นจากเนตรหกวังวนอมตะของข้าได้เหรอ อะ อึ
เย่เฉิน เจ้าเป็นอะไร
ข้าข้าไม่เป็นไร อื้อ ท้องฟ้ายามค่ำคืนของฉูเหนือ อ้อ พื้นที่ต้องห้ามทะเลทราย อื้อ ใต้ดินเจิ้งหยาง
เย่เฉิน
อย่าแตะต้องตัวข้า
มานี่ ข้าจะช่วยรักษาเจ้า อ้า พลังนี่มัน
เออล้นออกมา
เย่เฉิน เกิดอะไรขึ้น
ดาบสวนหยวน ดาบจักรพรรดิสวนหยวนมาอยู่ในต้าฉูงั้นเหรอ
ดูเหมือนว่าการมีเนตรหกวังวนอมตะไปก็ไม่ได้มีแต่เรื่องดีให้เห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น ถึงได้ต้องชดใช้ด้วยเลือด
ดาบจูเซียนและดาบสวนหยวนทั้งคู่อยู่ในต้าฉู บนผืนแผ่นดินนี้ไม่รู้ว่าจะมีจักรพรรดิหลบซ่อนอยู่อีกกี่คนกัน
อย่าได้ถามในสิ่งที่ไม่ควรถามเรื่องนี้มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา
ว่าแต่ทะเลหมอกแห่งนั้นมันอยู่ที่ไหนกัน
หนึ่งในห้าพื้นที่ต้องห้ามแห่งต้าฉู ทะเลมายา ลึกเข้าไปในหุบเขาหลงเมี่ยน
ย่า เย่เฉิน เจ้าจะต้องไม่เป็นอะไร
นี่ข้า
ในที่สุด เจ้าก็ได้สติสักที
หืม
เย่เฉิน เป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นไร ที่นี่ที่ไหนกัน
เขาหลงเมี่ยน
ครั้งนี้ยุ่งยากน่าดู
เจ้าได้เห็นอะไรกันแน่
ดาบเล่มหนึ่ง
มันเป็นดาบแบบไหนกัน เพียงแค่ได้มองมันก็ทำลายเจ้าขนาดนี้ได้แล้ว
ดาบนั่นเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิซวนหยวน
จักรพรรดิซวนหยวน แล้วอาการบาดเจ็บของเจ้าล่ะ
ตาซ้ายของข้าบอดชั่วคราว เนตรหกวังวนอมตะไม่สามารถใช้ได้อีกสักพักหนึ่ง จิตวิญญาณก็บอบช้ำมากเช่นกัน จิตสำนึกทางจิตวิญญาณสูญเสียการรับรู้ทางโลกภายนอก นอกจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรง
นั่นมันเป็นปัญหาร้ายแรงเลยไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เจ้าบินได้หรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ในเขตอิทธิพลของเจิ้งหยาง เพราะงั้นเราน่าจะกลับไปก่อนจะดีกว่า
แน่นอนว่าได้หืม
ระวัง ย่า โดนลอบโจมตีตรงๆเช่นนี้ เขายังไม่รู้ตัวเลย จิตวิญญาณของเขาได้รับความเสียหายหนักขนาดไหนกัน
ขอบคุณมาก
ไม่จำเป็นต้องสุภาพกับข้า เอาละ ไปกันเถอะ
ต้องให้เจ้าใช้ร่างกายมาเพื่อปกป้องข้า ข้ารู้สึกเป็นเกียรติจริงๆ
หยุดพูดเลย หากยังไม่รีบออกไปจากที่นี่ ข้าคิดว่าคงมีอสูรกลุ่มอื่นเข้ามาโจมตีอีกแน่
จะไปไหน อสูรมังกร
กายเซียนโบราณ กายวิญญาณลึกลับ วันนี้สภาพพวกเจ้าน่าสมเพชจริงๆ
ความแข็งแกร่งของอสูรปีศาจตนนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้อาวุโสตู้กูเลย
ถ้าเย่เฉินไม่ได้รับบาดเจ็บ เราสองคนย่อมไม่กลัวอสูรมังกรตนนี้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เย่เฉินอย่าว่าแต่จะเข้าต่อสู้เลย แม้แต่บินก็ยังทำไม่ได้
ดูเหมือนว่าท่านเจ้านิกายยันหวงจะไม่อยู่ในสภาพสมบูรณ์สินะ ดูเหมือนเจ้าจะรู้ดีจังเลยนะ
เมื่อคืนเจ้าสร้างเรื่องเอาไว้ซะใหญ่โต ข้าจะไม่รู้ได้ยังไง
ในเมื่อเจ้ารู้ตัวตนที่แท้จริงของข้าอยู่แล้ว แล้วเจ้ายังจะมาหาที่ตายอยู่อีกเหรอ
ฮ่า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 ข้าเนี่ยนะ หาที่ตาย วิชาเทพวายุ ย่า คิดว่าจะใช้ร่างเต๋าหยุดข้าได้งั้นเหรอ ย่า จะหนีไปไหน ฮึบ หนึ่งห้วงคำนึงผิบ้าน ย่า วิชายอดเยี่ยม แต่น่าเสียดายที่ใช้กับข้าไม่ได้ผล ย่า
มิติหลุมดำ ตอนนี้ข้าจะต้องฝืนใช้วิชานี้ แน่นอนว่าจะต้องมีผลข้างเคียงแน่ อื้อ
พาเขาหนีไป ย่า ฮ่า ย่า มันก็แค่กลอุบาย แต่ว่า เจ้าเล่นพิณได้ไพเราะดีนี่ ทำไมเจ้าไม่มาเป็นสายพิณ ให้ข้าซะเลยล่ะ แม้จะเป็นแค่กลอุบาย แต่มันก็ใช้ได้ผล อ่ะ ข้าดูถูกเจ้าเกินไปสินะ ข้ายังมีอีกหลายสิ่งที่เจ้าจะไม่เคยเห็น ย่า หืม อ้า ข้าจะทำให้แกย่ำแย่ซะยิ่งกว่าตาย ก็ลองมาทำดูสิ เย่เฉิน เจ้าหนีไปซะ บ้าเอ้ย วันนี้โชคไม่ดีเลยแฮะ
จับมาแบบเป็นๆครับ
จะทำร้ายเขา อย่าแม้แต่จะคิด
จับเจ้าเด็กนั่นอย่าให้ตายซะล่ะ
เย่เฉิน
หลีกไปให้พ้น ย่า
อ้า
หม้อแห่งความโกลาหล น่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน
หม้อนั่นสุดยอดไปเลยเอาเลยจับตัวมันมาเลย
นี่มันอะไรกัน โซ่เหล็กพวกนี้ทะลุกรอบป้องกันของหม้อแห่งความโกลาหลมาได้
อ้า
โซ่เหล็กพวกนี้กำลังกลืนกินพลังแก่นแท้ของข้า และยังปิดผนึกตันหายของข้า และยังผนึกไฟเทวะและสายฟ้าสวรรค์ไปในตัวด้วย
ฮ่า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 ว่ากันว่าเย่เฉินนั้นไร้เทียมทานในด้านพลังต่อสู้แต่ตอนนี้ดูท่าคงจะไม่ใช่แล้ว
ต้องสงบใจไว้ ตอนนี้ร่างจริงของจือหนิงซวงกำลังรับศึกหนัก ข้าจะต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้น
ช่างเป็นพลังแก่นแท้ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
<laughs> มันก็ต้องยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่เอาไปโดยไม่ยินยอม มันเรียกว่าขโมยนะ เอาพลังแก่นแท้ที่พวกแกช่วงชิงไป คืนมาเดี๋ยวนี้ ยา
มันคือวิชาเวทคืนสวรรค์หนีแล้ว
คิดจะหนีเหรอ ไม่มีทาง ย่า นี่น่ะเหรอ ความรู้สึกที่ได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันกับฟ้าดิน ช่างวิเศษจริงๆเลย ตอนนี้ข้าจะแสดงให้พวกแกได้เห็นว่าของจริงมันเป็นยังไง
แล้วเข้าผนึกมาแล้วเข้า
กรงฟ้าดิน
อะ
ดูเหมือนความเร็วในการใช้ผนึกของข้า จะไวกว่านะ ทีนี้ก็ถึงเวลาข้าล่าบ้างละ ย่า
อา หลีกไปซะย่า
คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า
ฝ่ามือปิดสวรรค์ย่า
ย่า
รับมือ
พลังฟ้าดินที่ข้ายืมมานั้นเมื่อถูกโจมตีจากพลังภายนอกอย่างรุนแรง ข้าก็จะได้รับผลข้างเคียงที่แสนน่ากลัวไปด้วย จะต้องออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุด ไปตามกำลังเสริมย่า
คิดจะเรียกคนเหรอ ฝันไปเถอะย่า
ฮ่า
เป็นแค่ร่างเต๋าหาที่ตาย
หนึ่งห่วงคำนึงผีบ้านย่า
อะ อา ได้ผลแล้ว ฮ่า ย่า มาไม่ อา หากไม่มีผู้นำสัตว์อสูรระดับครึ่งก้าวสู่สวรรค์ กลุ่มสัตว์อสูร ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว
ตัวข้าก็มาถึงขีดจำกัดแล้วเช่นกัน โชคดีที่ก่อนที่ข้าจะหายไป ได้ช่วยเหลือเจ้าได้
นางทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
ย่า
ถอย
ดูเหมือนว่าปัญหาทางฝั่งเขาจะได้รับการแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว ดีละย่า
วันนี้จะไม่มีใครหนีไปไหนได้ทั้งนั้นย่า ถ้าถลำลึกเข้ามามากเกินไปก็ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ จือหนิงซวง เจ้ารีบหนีออกมาเร็วๆเข้า ย่า
ฮ่า
มันไม่ได้ผลหรอกย่า อย่าได้คิดหนี
หากยังเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ช้าก็เร็วเราต้องถูกไล่ตามทันแน่
อย่างน้อยก็จนกว่ากำลังเสริมจะมาถึงตอนนี้ข้าอยู่ในสถานะเป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าดิน แต่ข้าไม่แน่ใจว่าจะทำให้เจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าดินได้ด้วยหรือเปล่า
หากข้าเป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าดิน เราก็น่าจะพอสู้กับเขาได้ แต่มันจะง่ายได้เช่นนั้นเลยเหรอ
ปีศาจทำลายย่า มิติหลุมดำ สวยแล้วสิ ระวัง ย่า พลังรุนแรงจริงๆ ขออนุญาต
เอ๊ะ ไม่ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องเร่งด่วนนี่นา
ยังคิดจะฉวยโอกาสนี้อีกเหรอ อย่าได้หวัง ฮ่า กดคม ฮึ แบบนี้แกก็ตกอยู่ในกำมือของข้าแล้วไม่ใช่เหรอ ภายในเจดีย์เงิน เจดีย์แห่งนี้ดูท่าจะเป็นอาวุธวิญญาณของอสูรมังกร ถือว่าเป็นจุดอ่อนของมันเลย งั้นขอทดสอบความอดทนต่อความเจ็บปวดหน่อยก็แล้วกัน ย่า อ้า
บ้าเอ้ย นี่แกทำบ้าอะไรกัน
เอาละทีนี้ก็
ย่า
หนี วันนี้ข้าจะฉีกร่างของพวกแกให้เป็นชิ้นๆย่า แน่ใจนะว่านั่นเป็นมังกรไม่ใช่สุนัข เกาะขาซะแน่นเชียว เออ นี่มันยังเร็วขึ้นอีกไม่ใช่เหรอ สมกับเป็นสัตว์อสูรจริงๆ
เจ้าไปกวนประสาทให้มันโกรธแล้วจะมีประโยชน์อะไรกัน
เจ้าไม่มีทางหนีรอดไปได้ หนีไม่ได้แน่
มีแต่ต้องสู้แล้วจะต้องซื้อเวลาให้เจ้าหนีไปให้ได้
ค่ายกลมังกรต้องห้าม
วิญญาณลึกลับก้าวสวรรค์ต้องห้าม เจ้าไปซะ ข้าจัดการเอง
ข้าจะทิ้งเจ้าไว้คนเดียวได้ยังไง เจ้าสองคนนี่จะเอาเช่นนี้จริงๆเหรอ มาถึงขนาดนี้แล้วยังจะกล้าเผชิญหน้ากับข้าอีก ย่อ จักรพรรดิหมื่นดาบ ย่อ
ค่ายกลดาบเฟยหวงย่า การป้องกันของอสูรมังกรตัวนี้แข็งแกร่งเกินไป
ได้เห็นการโจมตีของพวกเจ้าแล้วทำข้าขบขันไม่น้อย วันนี้พวกเจ้าเป็นรางวัลของข้า หืม นั่นมัน ระฆังจักรพรรดิตะวันออก อาวุธพิเศษ แม้กระทั่งจักรพรรดิเต้าหยุนก็อยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ
เป็นเขานั่นเอง
ชายคนนั้น
เขาเป็นบุตรชายของจักรพรรดิตงหวงโจอี้เทียน
แบบนี้เองเขาเป็นบุตรชายของจักรพรรดิตงหวง ไม่แปลกใจเลยที่แม้แต่นั้นหมิงยู่สู้ก็ยังกลัวเขา
เขาก็น่าจะเป็นเหมือนกับต้าฉูหวงเหยียนกับหนานหมิงยู่สู้ ถูกปิดผนึกไว้จนกระทั่งเพิ่งถูกปลดผนึกเมื่อไม่นานมานี้
เจ้าเคยพบกับต้าฉูหวงเหยียน กับหนานหมิงยู่สู้หรือเปล่า
เท่าที่สัมผัสได้ตอนนี้ดูเหมือนว่าลูกสาวของจักรพรรดิฉู และจักรพรรดิซวนยังอ่อนแอกว่าเขาเล็กน้อย
วางพวกเขาทั้งสองลง แล้วเจ้าก็ไปซะเถอะ สองคนนี้เป็นคนที่ราชาปีศาจแห่งเผ่าพันธุ์ปีศาจของข้าตามหา